รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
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 จากเบลเยียมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับ ชีวิตของพวกเราเลยเถิดกัน
ชีวิตเปลี่ยนครับพี่ เรียกว่าพลิกผัน
มาจนถึงฮอลแลนด์แล้วนะฮะ
ครับ
อย่างที่ได้ไปเยี่ยมชมบรัสเซล
ครับ
ครับ
มานะฮะวันนี้ครับก็ไม่ไกลจากบรัสเซล
ครับ
ขับรถประมาณชั่วโมง 40 นาที
ชั่วโมงกว่าๆครับผม
เรามาอยู่ที่ PSV Eindhoven นะครับ แล้วด้านหลังของเราคือฟิลิปสเตเดียมครับ
ครับ
อีกหนึ่งสโมสรหลักที่คนไทยคุ้นกันดีสำหรับฟุตบอลลีกฮอลแลนด์
นั่นคือ
PSV Eindhoven
ครับ
อยู่ที่นี่นะฮะ
ครับผม
แล้วก็ยังมี
อาแจกอัมสเตอร์ดัม
ถูกต้องแล้วก็เฟเยนูร์ดรอตเตอร์ดัม
อืม อันนี้คือที่คนไทยเขารู้จัก
คู่
คู่กัดกันนะฮะ
กัดกัน3 สโมสรแย่งแชมป์กันนะฮะก็คือวันนี้มาเพราะว่าจะพาท่านผู้ชมแล้วก็แขกรับเชิญ2ท่านเนี่ยมาดูเรื่องของประวัติศาสตร์อันยาวนานของฟุตบอลดัชแม้ว่า
ครับ ครับ
ครับผม
จะไม่เคยได้แชมป์ฟุตบอลโลก
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ก็มีสโมสรแบบนี้แหละที่ผลิตนักเตะเยาวชนขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง
อืม
อย่างเช่นใครฮะ มีใครบ้างครับ ลุค ฟานนิสเตลรอย
หนึ่งละ
หนึ่งครับผม
ดังๆทั้งนี้เกือบหมดละทั้ง3 สโมสรน่ะ
อ่าฮะ ครับผม
ไม่ใช่เฉพาะของคนฮอลแลนด์อย่างเดียวนะต่างชาติก็มีนะพวกที่
ครับ
ฮะ
แบบก่อนจะไปแจ้งเกิดลีกใหญ่ๆอ่ะ
อืม
โรนัลโดนี่คือของบราซิลนะเมื่อก่อนก็เล่นที่นี่
ครับ
โด
อ๋อ
อ้วน เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงคือโดอ้วน
โดอ้วน
ดออ้วนดออ้วนบราซิล
ครับผม ครับ
โรมาริโอ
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 โกเมส
โกเมส
ครับ
รุดกุลิต
ครับผม
ลุคลิต
นี่ชื่อดังๆทั้งนั้น
ผมมีความรู้อันนึงครับที่หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นคอบอลหรือพี่เก่งอาจจะไม่รู้
ครับ
ครับ
นักเตะของที่เนี่ยมีอยู่คนหนึ่งฮะเขาไปเปิดขายพวกเป็นพวกเนื้อย่างเนี่ยที่กรุงเทพ
ครับ
เอา
ใครอ่ะ
ฟิลิปโคขุน
โอ้โห
นะฮะอันนี้เขาไปขาย
อันนี้เป็นความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่เขาไปขายเนื้อโคขุนที่นั่นนี่คือยี่ห้อที่เขาเนี่ย
พี่เก่งครับผมว่าเรา
เฮ้ยมันอาจจะพูดจริงมันอาจจะพูดจริงมันอาจจะพูดจริง
ขาย ฟิลิปโคขุนเขาอยู่ที่นี่นะฮะเขาอยู่ที่นี่นะฮะ
ฟังมันก่อน แล้วตอนนี้เป็นโค้ชด้วยใช่ไหม
เป็นโค้ชด้วยเป็นโค้ชด้วย
แล้วรู้สึกด้านหลังเนี่ยมีขายเนื้อโคขุนด้วยใช่ไหม
เนี่ยเราไปกินกันดีกว่า
ผมว่าไปทั้งคู่เลยครับผม ทั้งคู่เล่นกันได้อ่ะ
ฟิลิปโคคู
อ๋อโคขุน
ครับ
นะครับผม
ตอนนี้เป็นโค้ชแล้ว
ครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องไปดูแบบถ้วยรางวัลเขาด้วยป่ะฮะ
อ๋อ
มีพิพิธภัณฑ์คือ
ครับ
อ๋อ
สโมสรเขาฉลองครบ100 ปีเนี่ยเมื่อปีที่แล้ว
ครับ
อืม
2013เขา
ครับ
เริ่มก่อตั้งทีมมาตั้งแต่
อืม ครับ
อืม
1913 นะฮะเดี๋ยวเริ่มจากทัวร์สนามก่อน
ครับ
เข้าไปดูบรรยากาศด้านในเชิญคุณแท็กเลยฮะนำขบวนเลยครับ
ยินดีครับขอบคุณมากครับ
เว้ย หิวโคขุนเลย
สโมสร PSV Eindhoven ก่อตั้งในปี 1913 และเพิ่งฉลองครบรอบ 100 ปีเมื่อปีที่แล้วครับ PSV เป็นสโมสรระดับแถวหน้าของฮอลแลนด์ เคยคว้าแชมป์ลีกสูงสุดในประเทศถึง 21 ครั้ง ดัชคัพ 9 ครั้ง และยูโรเปียนคัพ 1 ครั้ง คำว่า PSV ย่อมาจาก Philips Sport Vereniging หรือสมาคมกีฬาของบริษัทฟิลิป เดิมมีทีมกีฬาหลายชนิดที่เปิดโอกาสให้พนักงานได้ออกกำลังกาย แต่ football เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงสุด จนพัฒนาถึงระดับอาชีพ สนามฟิลิปสเตเดียมมีความจุ 35,000 ที่นั่ง แม้ไม่ใหญ่เมื่อเทียบกับสโมสรชั้นนำในยุโรป แต่ก็มีรายละเอียดที่โดดเด่นกว่าหลาย ๆ สนามครับ
นี่เป็นไงฮะดูข้างในแล้วสวยงามไหม
มันเหมือนแบบแฟชั่นนะพี่เก่งแฟชั่นจ๋าเลยนะฮะที่ผมไปบุกอังกฤษไปบุกที่
เยอรมันเบลเยียมอะไรไม่เหมือนเลย
มัน ไม่เหมือนเลยนี่มันแฟชั่นมากๆดูเหมือนแบบผับมากอ่ะ
แตกต่างเลยนี่ นึกว่าแบบค็อกเทลเล้าแบบ
อืม
อะไรคุ้นๆกับสภาพอย่างนั้นหรือเปล่าคือจะอิง
นั่งกิน แบบเหมือนจิบกาแฟเหมือนนั่งกินอาหารกัน
มันเหมือน มันเหมือนห้องรวมอ่ะ
รวมมิตรเหรอ
ห้องรวมนักกีฬาห้องรวมนักกีฬา
ห้องรวมนักกีฬาครับ
ท่านผู้ชมครับ เจ้าหน้าที่สโมสรเปิดเผยว่าการออกแบบห้องแต่งตัวให้เป็นวงกลม แตกต่างจากห้องสี่เหลี่ยมทั่วไป จะทำให้นักเตะทุกคนหันหน้าเข้าหากันโดยอัตโนมัติ สะดวกเรื่องของการสื่อสารระหว่างผู้เล่นทุกตำแหน่งครับ
มีห้องเล็กๆนะฮะ
ทำอะไรครับพี่ห้องนี้
สวดมนต์ครับ
ฮะ
ห้องสวดมนต์
จริงๆเหรอฮะ
ภาษาอังกฤษก็ต้องเป็นห้องเพร นะฮะ
อ๋อ
เชิญเข้าไปสวดมนต์ได้นะฮะ
อีระปะฮะระฮับระฮะระฮับระฮับระฮับระฮะยาบัด
ป๋องก็เคยโดนล็อกมาแล้ว
บอกแล้วตอนนี้
ปล่อยมัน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  อึดอัดไหมล่ะ
คุณ ตึกอัดครับผม
นี่ข้างในนี่มีแบบเขียนไว้
เหมือน
ว่าอะไรฮะ
อันนี้ให้พวกอิสลามถูกต้องไหมครับ
ที่ไหนไม่ทุกที่
ทุกที่ครับ
ทุกศาสนาก็คือ แค่ว่า ที่ไหนมีแส
อืม
งสว่าง
อืม
ที่นั่นก็ย่อมจะมีความหวัง
อ่า
อ๋อ
นะฮะแปลไว้ก็เป็นห้องเล็กๆ เดี๋ยวด้านหน้านี่เป็นห้องอบอุ่นร่างกาย
ครับผม
ครับ
ก็นักเตะจะมาวอร์ม เขาทำไว้เล็กๆห้องเล็กๆนะฮะ
เออเออห้องไม่ใหญ่นะพี่
เตะบอลได้เลยนะมี
เออ
เสียงอาจจะถือกล้องนิดนึงแต่เขาเหมือนกับคอนเซ็ปต์คือย่อสนาม
ครับ
อ๋อครับ
ฟิลิปสเตเดียมข้างนอกเนี่ยมีอัฒจันทร์สองฝั่งเห็นไหม
อ่า
ทำดูน่ารักดีนะคอนเซ็ปต์เขาดีมากเลย
อันนี้คือที่เขาวอร์มกัน
มาก็ยืดเส้นยืดสายอบอุ่นร่างกาย
นักเตะระดับประเทศก็มาวอร์มตรงนี้แล้ว
ตรงนี้
หรือไม่ก็วอร์มจริงๆก็คือเห็นนักเตะมานั่งล้อมวงกัน
ครับ
เฮ้ย
หลายครั้งละ
มา warm คือมาตบมือเรียกกำลังใจ
ไอ้แต่ไอ้ตบมืออย่างนี้ไม่ใช่นะจังหวะนี้ไม่ใช่นะ
ตบมือเรียกกำลังใจฮะ
ฟิลิปสเตเดียมตั้งตามชื่อโรงงานบริษัทฟิลิปที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่เมืองไอโอเฟนและเป็นผู้สนับสนุนหลักของทีมตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรหรือกว่า100 ปีที่แล้ว นอกจากจะเป็นสนามเหย้าของทีม PSV สนามแห่งนี้ยังเคยจัดฟุตบอลระดับนานาชาติหลายรายการครับ
อลังการเหมือนกันนะเนี่ย
เคยใช้จัดฟุตบอลเคยพี่จำได้คือพี่มาทำข่าวเนี่ยโอ้โหพูดแล้วเหมือนตัวเองแก่เลยนะ
ครับ
14 ปีที่แล้วยูโร 2000
ยูโร 2000
เป็นไงบ้างพี่
มันมาก จำได้ว่ามาดูโปรตุเกสเตะกับอังกฤษ
โอ้โห
สนามนี้อังกฤษนี่ตอนนั้นยังมีแม็กมานามานนะมีไอ้โปรตุเกสก็ยังมีพวกหลุยส์ฟิโก้อยู่เลย
ครับผม หลุยส์ฟิโก้
ดึกดำบรรพ์มาก
แบบนั้นเป็นไงฮะจบที่
อังกฤษยิง 2-0 ถ้าจำไม่ผิดนะ แพ้ 3-2
อ๋อ อังกฤษนำก่อน 2-0
2-0 แพ้ 3-2
โอ้ยกะว่าจะ
เฮ้ยถกเลยถกเลยถกเลยถก
กำลังจะโชว์กำลังจะโชว์กำลังจะโชว์
เฮ้ยถกดิเฮ้ยอะไรเหรออะไรเหรอเฮ้ยอะไรอะไรใส่อะไรข้างในอ่ะใส่อะไรข้างในอ่ะ
กำลังจะโชว์
มาฮะ
ถอดเลยคนเขาจะดูเขาอยากรู้ก็ถอดอะไรคุณใส่อะไรข้างใน
นะ นะ เฮ้ยอายเขาพอแล้ว
งานนี้เล่นเอาแฟนบอลอังกฤษอย่างคุณแท็กถึงกับเก้อเลยครับ เพราะการแข่งขันในวันนั้นอังกฤษออกนำถึง 2-0 ตั้งแต่ 18 นาทีแรกจากพอลสโคและสตีฟแม็กมานามาน แต่ก็ถูกโปรตุเกสยิงคืน 3 ประตูซ้อนครับ จากหลุยส์ฟิโก้ เจาปินโต และนูโน่โกเมส พลิกกลับมาชนะ 3-2 และในที่สุดอังกฤษก็กอดคอเยอรมันตกรอบแรกแบบพลิกล็อกครับ